Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาสัก 2 สัปดาห์นะครับนำมารีวิวนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ชีวิต Work Life Balance นะครับ เป็นหนังสือแปลคนเขียนคือคุณอันซอนมินนะครับ เนื่องจากหนังสือไม่ได้อยู่ในมือก็เลยไม่ได้บอกชื่อคนแปลนะครับ คือผมซื้อมาหรือว่าได้รับแจกมาไม่แน่ใจจากสำนักพิมพ์ แต่เอาเป็นว่า หนังสือชื่อมันน่าสนใจอะ่ะ เราเคยคือเขาแปลน่าจะแปลมาจากภาษาเกาหลีและคุณอันซอนบินเป็นคนเกาหลี แต่ว่าไม่รู้ original เนี่ยตั้งชื่อว่าอะไร แต่ว่านี้เป็นชื่อที่ดูครีเอทีฟ Work Life Balance เนี่ยปกติมันคือ work แปลว่างาน life แปลว่าชีวิต balance แปลว่า ความสมดุลนะสมดุลระหว่างงานกับชีวิต แต่อันนี้เขาเขียน work ไร้ไร้ที่แปลว่าไม่มีอ่ะ work ไร้บาลานซ์ก็คืองานที่ไม่มี balance เลยนะเป็นการล้อ พ้องเสียงอย่างนั้นนะครับ ก็อ่านดูก็เข้าใจเลยนะ คือเขาพูดถึงมิติของคนเกาหลี ซึ่งเอาแต่ทำงานทำงานทำงานจนกระทั่งแบบ burnout กันไป หมดไฟกันไปอะไรเงี้ย ก็จะมีเรื่องราวที่เขาเล่า ก็ผมว่าที่หยิบมาอ่านเพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยได้เชิญท่านอาจารย์ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง session นั้นด้วยนะครับท่านอาจารย์เจนนิเฟอร์นะครับ ซึ่งมาจากคณะจิตวิทยาจุฬาเนี่ยมาบรรยายเรื่องเกี่ยวข้องกับ burnout ซึ่งผมจดโหได้ 6-7 หน้าเลย เผื่อว่าจะมาเป็นประโยชน์กับผู้ฟังในนพดลสตอรี่ด้วย แต่เดี๋ยวขอรีวิวหนังสือก่อนนะครับ สัปดาห์นี้ขอเป็นเน้นการรีวิวหนังสือก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะเอา เรื่องราวที่ท่านอาจารย์เจนนิเฟอร์ชวโนวานิชเนี่ยมาพูดคุยเนี่ย มาสอนเกี่ยวกับ OKR เนี่ยแต่เขาก็พูดถึงเรื่องของการ burnout เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับอ่ะผมกลับมานะหนังสือเล่มนี้ Work Life Balance ของคุณอันซอมินเนี่ยผมอ่านแล้วเนี่ยผมได้ข้อคิดมาทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ การสร้างความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับ คือ point เนี่ยเราอยากจะมี work life balance แหละความสมดุลระหว่างงานกับชีวิต แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า เฮ้ย ฉันจะ work life balance ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันเป็นงานของทีม แล้วตอนนี้มันอยู่กับคุณเนี่ย แล้วมันจะต้องส่งวันนี้ ถ้าไม่ส่งวันนี้ลูกค้าจะไม่ได้รับของสมมุตินะ แล้วก็จะบริษัทจะโดนปรับล้านหนึ่งแล้วคุณบอกไม่ได้วันนี้จะไปดูหนังละ อันเนี้ยมันก็เข้าใจนะ work life balance แต่คุณทำแบบนี้คุณโดนไล่ออกแน่นอนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไปทำในจังหวะเวลาที่มันไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความสมดุลสำคัญไหมสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปสร้างความสมดุลในจังหวะแบบนี้ คือจังหวะที่พรุ่งนี้จะส่งงานแล้วคุณอยู่กับคุณแล้วคุณไม่ทำแล้วคุณบอกว่าคุณจะไปดูหนังกับแฟน มันก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ข้อ 2 ครับ หลายองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญกับระยะเวลาในการนั่งอยู่ในที่ทำงานมากกว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นคำเขียนที่ตรงมากนะครับ คือหลายหลายที่เลยเนี่ยไป value ว่าถ้าคุณกลับดึกคุณจะเท่ คุณจะดี คุณจะดูแบบ ดูเจ๋งอะ่ะ ดูเป็นคนทุ่มเทอะไรเงี้ย ทั้งๆที่จริงอยู่ดึกบางทีก็นั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมเคยเจอแม้กระทั่งแบบนี้นะครับ อันนี้เพลินโชคดีไม่ใช่ตัวผมโดยตรงนะ ผมเป็นคนที่โชคดีเหมือนกันนะ ในเรื่องการทำงานเนี่ยยังไม่ค่อยได้เจอ อะไรแบบนี้มากนัก ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีแต่ว่าไม่เจอมากนัก แต่ว่าเนี้ยเป็นคนที่ผมรู้จักใกล้ชิด ขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี คือที่ทำงานเขาเนี่ยมันมีวัฒนธรรมว่าใครกลับดึกคนนั้นดูเจ๋ง ใครกลับดึกคนนั้นดูเท่ ผมพูดแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้ต่อต้านกันกลับดึกนะครับ กลับดึกถ้าสำคัญจำเป็นคุณต้องอยู่ก็อยู่ แต่ว่าอันนี้มันกลับกันคือกลางวันไม่ทำงาน เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำงานตอนกลางวันจบเร็วเนี่ย คุณก็จะไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำอะไรใช่ไหม เขาก็จะเดินไปเดินมา มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ คือไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยทำแล้วพอ5โมงปุ๊บเริ่มแล้วเริ่มทำงานแล้ว เหตุผลพวกเขาอยากจะอยู่ดึก แล้ว conversation หรือว่าบทสนทนาที่เขาคุยกันเนี่ย เอ้ยเมื่อคืนกลับกี่โมง เฮ้ยเรากลับตี 2เฮ้ยเร็วนี่ว่าเราตี 3เฮ้ยสองคนนี่เร็วนะ ผมตี 4คือยิ่งดึกยิ่งเท่ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าดึกจำเป็นต้องทำทำแต่ว่าอันนี้คือดึกแบบแข่งกันดึกอะ่ะ แล้วก็นั่งเล่นกันเฮฮา คือดึกดึกดูเป็นอะไรที่แบบ cool มากภาษาอังกฤษ cool ก็คือดูเจ๋งมาก ผมว่าถ้า ที่ทำงานที่ไหนไปเน้นแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะ work มั้งนะครับ คือ เน้นระยะเวลาใครนั่งทำงานอยู่ที่ทำงานเยอะคนนั้นเท่ ใคร บางคนทำงานเสร็จเร็วทุกอย่างดีประสิทธิภาพ5โมงเสร็จกลับกลายเป็น วายไม่ทุ่มเท อันเนี้ยผมว่า ก็แล้วแต่นะครับ ไม่อยากจัดแต่ว่า องค์กรแบบนี้ก็ดูแปลกนะครับ ข้อ 3 ครับ การทำงานล่วงเวลาไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จริงนะ คุณลองนึกภาพอันตัดเคสที่บอกว่ากลางวันไม่ยอมทำแล้วมานั่งทำตอนกลางคืนกันนะ เอาเคสที่ทำงานกันจริงจังเนี่ย ยังไงก็ตามครับทำงานล่วงเวลาเนี่ยเราเหนื่อยล้าแน่นอน ถ้าเกิดคุณทำงานตั้งแต่ตอน 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นแล้วเนี่ยคุณหมดแล้วนะ เอาตรงๆ คุณหมดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดองค์กรมองบอกไม่ได้คุณต้องทำต่อทำต่อเนี่ย การทำงานล่วงเวลาไม่ดีทั้งสองฝ่าย ฝ่ายของพนักงานก็เหนื่อยล้าแล้ว เหนื่อยล้าเนี่ยสุขภาพคุณแย่นะครับ คุณทำงานวันละ 12 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่ไหวคุณไม่ได้นอนอ่ะ คุณก็แย่นะครับ องค์กรก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับ เพราะว่าผลงานที่ได้เนี่ยไม่คุ้มนะครับ เพราะอะไรครับทำงานล่วงเวลาต้องจ่าย OT นะ OT มันก็ต้อง มีจะเรียกว่าอะไรนะ ค่าจ้างที่มันแพงกว่าค่าจ้างปกติอาจจะ 1.5 เท่าอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ น่าจะ 3 เท่า ผมไม่แน่ใจจำนวนเท่านะ แต่ว่ามันจ่ายแพงกว่าปกติแน่นอน แต่คุณกำลังเอาเงินที่จ่ายแพงเนี่ยไปจ้างพนักงานที่อ่อนล้าแล้วไม่มีไอเดียเครียดเหนื่อย มันไม่ค่อยคุ้ม ระยะสั้นเนี่ยเข้าใจ คือมันต้องทำไม่งั้นเนี่ยองค์กรเสียหายเข้าใจ แต่ระยะยาวไม่ดีเลย ระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเล่นตรงๆนะ ถ้าเกิดคุณจะจ้างคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วจะต้องทำ OT ทุกวันวันละ 5 ชั่วโมงเนี่ย คุณเอาเงินนั้นนะจ้างพนักงานใหม่ดีกว่า จะคุ้มกว่าแล้ว win-win เลย cost ที่บางคนบอกแต่มันมีพนักงานใหม่มันมี cost สูงนะ แต่ถ้าเทียบกับผลงานน่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณจ้างพนักงานใหม่เก่งๆสักคนหนึ่งเนี่ยนะ ผลงานจะดีกว่าที่คุณจะไปเอาพนักงานคนเดิม แล้วลากให้เขาทำ OT อีก 6 ชั่วโมงแน่ๆครับ แถม cost อย่างที่ผมบอก 1.5 เท่า มันแพงกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังนะครับ ข้อ 4 ครับ เขามีข้อสังเกตข้อหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับว่าเรามีแต่กำหนดเวลาเข้างาน แต่ไม่ค่อยมีกำหนดเวลาเลิกงาน บางคนมีไง8โมงถึง5โมงไม่ครับ คือมีจริงคุณเขียนจริงว่า8โมงถึง5โมง แต่คนที่ทำงานเกิน5โมงคุณก็ไม่เห็นเดือดร้อน แต่ถ้าเกิดเขามาทำงานสาย หลัง8โมง1นาทีคุณให้เขารูดบัตรอะนึกออกปะคือคุณให้เขารูดบัตรว่าสาย1นาทีหักเงินเดือนคุณมีบทลงโทษใช่ไหมสาย แต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณควรจะมีบอกว่า5โมงแล้วคุณต้องกลับ ถ้าไม่กลับโดนลงโทษนะ มันต้องมีแบบนี้ดิ ถูกปะแต่ไม่ครับ มันเหมือนองค์กรบอกว่าคุณเข้าตรง แต่เลิกคุณจะเลิกช้าก็เรื่องของคุณได้เต็มที่ ซึ่งบางทีมองในอีกมุมนึงก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะ เพราะว่า คุณใช้งานเขาเกินกว่าที่ ตกลงกันไว้อะ ผมก็พูดอีกแบบนึงด้วยนะ ผมก็ไม่ได้บอกว่า เฮ้ยแหมเกินไปก็ไม่ได้เลย มันยืดหยุ่นไม่ได้ไม่ใช่ครับ ผมก็เข้าใจนะ บางคนบอกว่าเนี่ยไงทำงานเนี่ยจะมาเป๊ะๆแบบนี้ก็ไม่เจริญหรอก คุณจะถ้าจะ เจริญเติบโตในที่ทำงาน คุณก็ต้องทุ่มเท คุณต้องทำถึง3ทุ่ม5ทุ่ม ก็มันก็มีความคิดแบบนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ผมกำลังมองว่าถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมไม่รู้นะ คือแต่ละคนอาจจะมีเป้าหมายชีวิตต่างกัน หรือว่า มีมุมคิดต่างกันก็ได้ แต่ทำแบบนี้สำหรับพนักงานเองผมก็คิดว่าผม concern เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องแรก เพราะว่าสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วในที่สุดอ่ะ มันคือตัวคุณนะไม่มีใครช่วยคุณได้หรอก ถ้าเกิดสุขภาพคุณไม่ดีอ่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับครอบครัวก็จะลดลง คุณก็ต้องแลกนะบางคนก็ยอมแลกก็โอเค ถ้าเกิดคุณเข้าใจในมุมนี้แล้วคุณจะแลกบอกว่าช่างมันสุขภาพเอาไว้ค่อยว่ากัน ความสัมพันธ์กับครอบครัวเอาไว้ค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะเอาตำแหน่ง CEO ก่อนก็ โอเคครับ มันก็ชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า point คือคุณเข้าใจในมุมนี้แล้วเท่านั้นเองนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ฝึกคิดว่าแม้คนอื่นจะไม่ยอมรับเราก็ไม่เป็นไร คือบางทีในการทำงานเนี่ยนะที่เราทำกันดึกๆ ที่เราทำกันแบบ ลากตัวเองไม่ไหวแล้วเนี่ย บางคนก็บอกไม่ได้อยากทำนะ แต่กลัว คนอื่นไม่ยอมรับ พอเรามีความกลัวแบบนี้เราก็จะถูก pressure ถูกกดดัน หรือเลวร้ายกว่านั้นเนี่ยหลายคนถูกเขาเรียกว่าอะไรนะหลอกใช้อะ เฮ้ยต้องทำสิ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวเพื่อนไม่รับไม่ยอมรับนะไม่ทำเพื่อทีมได้ยังไง แล้วบางคนก็concern เรื่องนี้เยอะ ก็ไม่ได้เว้ย เราจะกลับก่อนไม่ได้บางทีงานตัวเองจบนะ แต่เพื่อนงานไม่เสร็จ คุณก็ต้องทำท่าเหมือนงานไม่เสร็จ บางทีงานจบแล้วคุณควรจะกลับได้แล้วก็เกรงใจ กลัวกลับก่อนแล้วจะดูไม่ดี เพื่อนจะไม่รัก ก็นั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ นั่งเป็นเพื่อน ผมก็กลับมานะ บางคนบอกอาจารย์มันจะไม่ให้เป็นเพื่อนกันเลยเหรอ คือมันก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันที่เรากลับดึกเขาก็อยู่ด้วย เป็นครั้งเป็นคราวโอเคไง แต่ถ้าเกิดตลอดเวลาแบบนี้มันไม่ดีอะไรทั้งเพื่อนคุณก็แย่คุณก็แย่นะครับ แล้วยิ่งโดน abuse โดน abuse คือถูกหลอกใช้ถูกใช้ประโยชน์อะ โดยเอาคำว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ยอมรับเนี่ยบางทีกลับมาคิดนะ ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรปะ ผมเคยเจอคนหนึ่งอันนี้แอบเล่านะไม่แอบหรอกก็เล่าอยู่เนี่ย คือคนนี้ไม่ได้บอกชื่อนะ คือในฝ่ายงานนั้นเนี่ยหัวหน้าเขาจะเป็นคนแบบเนี้ยคนแบบว่าจะชอบกลางวันไม่นัดประชุมไม่อะไรทำงานชิวๆแต่พอเห็นคนจะกลับบ้านไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรพอเห็นคนจะกลับบ้านปุ๊บอ่ะประชุมประชุม อะไรเงี้ยคือไม่ชอบเห็นคนกลับบ้านเร็ว แล้วทุกคนก็โอดครวญฮะเพราะว่าประชุมไม่เลิกบางทีบอกว่าเออพี่แบบอยู่ได้ถึงตีหนึ่ง ไม่มีใครอยากอยู่ถึงตีหนึ่งอ่ะพี่จะอยู่พี่ก็อยู่ไปเถอะนะแต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ตลอดคราวนี้เขารับพนักงานใหม่มาคนหนึ่ง คนนี้เป็นแบบนี้เลยครับ ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร5 โมงเขากลับเฉยเลยครับ เขาก็บอกว่า พี่คนนี้บอกเดี๋ยวมีประชุมประชุมบอกผมกลับแล้วครับพี่กลับเลย <laughs> พี่เขาก็จะงงแบบอะไรวะทำไมมันกลับอะไรเงี้ย คนนี้เขาก็เป็นแบบนี้นะซึ่งคนอื่นเขามองก็ว่าโอ้โหจะว่า <laughs> คือกล้ามากพนักงานใหม่นะพนักงานใหม่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องแข็งข้อกับหัวหน้าอะไรเงี้ยคุณก็ต้องดูจังหวะนะครับ เดี๋ยวกลายเป็นว่าฟัง Nopadol's Story แล้วคราวนี้หัวหน้าสั่งไม่ทำ ผมไม่สนใจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็แต่ก็เล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ย การที่ไปเกรงใจมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดอ่อน แล้วก็ทำให้เรา burnout ทำให้เราแบบแย่อยู่ในที่ทำงานก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับ ข้อ 6 นะครับ เรามักจะกังวลเรื่องคนอื่น ซึ่งเป็นเรื่องไร้สาระและไร้ประโยชน์ จริงครับ คือบางทีเนี่ย ยิ่งเด็กๆเป็นเยอะนะเขาบอกว่าพอคนอายุเยอะๆแล้วเนี่ยความกังวลแบบนี้จะน้อยลง แต่เด็กๆเนี่ยคนนี้เขาจะคิดยังไงกับเรา คนนั้นเขาจะทำอันนั้นมันมีความหมายอะไร นี่เขาทำแบบนี้เขาประชดเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผมบอกได้เลยนะครับ พอคุณโตขึ้นเรื่อยๆนะคุณจะรู้เลยว่าความคิดพวกนี้ไร้สาระมาก คือตรงๆนะไม่มีใครสนใจคุณสักเท่าไหร่หรอกไอ้ที่คุณกังวลว่าเขาจะคิดอะไรยังไงกับเราส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดเลยเลยเขา ต่างคนก็ต่างสนใจตัวของตัวเองมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นบทเรียน สำหรับหลายๆคนแล้วกันนะครับ ถ้าเขาคือทุกอย่างนะมันไม่ได้ซ้ายสุดหรือขวาสุดผมต้องบอกแบบนี้บางคนบอกเอาถ้างั้นไม่ต้องไปสนใจใครเลยใช่ไหมอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องไปแคร์เขาใช่ไหมก็อย่าไปสุดทางขนาดนั้นนะครับ กังวลได้แคร์ได้แต่ก็อย่าเยอะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่ไร้สาระและไร้ประโยชน์นะครับไม่คิดมากอะ่ะคิดเยอะไปก็ไม่ดี คิดน้อยไปก็ไม่ดีนะครับก็ balance ข้อ 7 ฝึกพูดปฏิเสธ ด้วยความมั่นใจ ผมว่าเป็นเรื่องยาก เพราะว่าผมยกมือเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ปฏิเสธคนไม่เป็นมานานแล้ว แต่ตอนหลังดีขึ้นที่เราสามารถปฏิเสธได้มากขึ้น ก็เป็นบทเรียนชีวิต พอปฏิเสธไม่เป็นก็ yes man ใครให้ทำอะไรทำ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 ก็ burnout เป็นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิเสธไม่ต้องอ้อมแอมไม่แน่ใจปฏิเสธปฏิเสธครับอ๋อต้องขออภัยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ เชิญตรงนี้แต่ว่าไม่สามารถทำได้ครับก็หัดพูดแบบนี้ครับ บางอย่างทำได้ก็ทำนะครับ ไม่ใช่ว่าปฏิเสธต้องปฏิเสธทุกเรื่องนะครับ แต่อะไรที่มันทำไม่ได้บอกก็ตรงๆฮะ หัวหน้าให้งานมา มันไม่ไหวก็ต้องบอกหัวหน้าครับว่าจริงๆ ผมมีงานที่กำลังทำค้างอยู่ 3 ชิ้นครับ ถ้าจะทำชิ้นนี้เนี่ยผมเกรงว่า 3 ชิ้นนั้นอาจจะต้องไม่เสร็จหัวหน้าอยากให้ทำชิ้นไหนก่อนครับ ก็จะได้ชัดเจนนะบอกว่าจะต้องทำ4ชิ้น ผมคิดว่ามันจะไม่เสร็จแล้วมันจะทำความเสียหายให้กับองค์กร พูดให้ชัด ไม่ใช่เขาให้มา 4 ชิ้นก็ก้มหน้าก้มตาทำ5ชิ้น 10 ชิ้น 20 ชิ้น แล้วคุณก็ไม่ได้นอนอะไรเงี้ย ผมว่าก็ ต้องฝึกนะ ต้องฝึกอันนี้ ส่วนตัวผมว่าผมเข้าใจความยากลำบากบางคนไม่กล้าพูด ผมก็ไม่กล้าพูด แต่ว่าหลังผมก็กล้าแล้วกล้าแล้วผมก็หลุดมาจาก สภาพแวดล้อมที่ผมเป็น toxic อ่ะเอาตรงๆใช้คำว่า toxic ก็ได้ไม่ชอบอ่ะก็หลุดออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ ข้อ 8 นะครับ การนั่งใจลอยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ตรงกันข้ามครับ การนั่งใจลอยเนี่ยนอกจากทำให้สมองได้พักแล้วเนี่ยยังช่วยจัดระเบียบของสมอง และทำให้เราได้ความคิดใหม่ๆด้วย บางคนคิดว่านั่งใจลอยนี่มันแบบไร้สาระ นั่งใจเนี่ยงานเยอะแยะเนี่ยมันนั่งใจลอยอยู่ได้อะไรเงี้ย สมองเราต้องการการพักนะครับ มันเหมือนเครื่องยนต์น่ะถ้าเกิดคุณใช้สมองแบบไม่ให้สมองพักเลยอ่ะก็เครียดนะครับก็แย่ แล้วจริงๆแล้วในจังหวะระหว่างที่เราใจลอย คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยเนี่ย มันจัดระเบียบสมองแล้วทำให้เราเกิดความคิดใหม่ๆ ผมไม่รู้ใครเคยเป็นปะ ล้างจานเนี่ย มันนั่งคิดอะไรไปเรื่อยๆ แล้วบางทีความคิดอยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาตุ้ม เฮ้ย ไอเดียนี้เจ๋งว่ะ เอาไปทำดีกว่า วิ่งเนี่ยผมก็เป็นนะ หรือเดินๆทำอะไรเรื่อยๆ แต่ถ้ามานั่งคิดว่าเราจะคิดไอเดียใหม่ๆบางทีคิดไม่ออก มันเป็นการต่อจุดในสมองนะครับ ก็ลองฝึกฝนได้นะครับ ข้อ 9 นะครับ การจดจ่อกับสิ่งที่ทำอย่างเต็มใจสร้างความสุขให้กับเรา ภาษาอังกฤษเขาเรียก flow อะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้า flow flow คืออะไร flow คือจังหวะที่คุณทำอะไรที่คุณแบบจดจ่อ แล้วก็ไม่มี distraction ไม่มีสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขวไปเรื่องอื่นเลยเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก ผมเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะฮะว่า flow ผมจะเกิดเวลาผมเขียนหนังสือตอนเช้า แต่ถ้าเป็นสอนนะผมจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เขียนตอนเช้าเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่ผมอยู่บ้านเนี่ย ตอนเช้าผมเขียนเนี่ยแป๊บเดียวเที่ยงเลย แป๊บเดียวจริงๆนะ เหลือบมองจากอ๋อเที่ยงแล้วเหรอมันเร็วจังอะเพราะมันเข้า flow ไง flow เนี่ยมันต้องทำอะไรที่ยากกว่าความสามารถเรานิดๆ ง่ายไปจะไม่เข้า เพราะมันเบื่อ ยากไปจะไม่เข้า เพราะว่าเราเซ็งเราทำไม่ได้ flow มันคือยากกว่าความสามารถเรานิดๆ มันจะไปได้ครับ อันนี้คือ flow แล้วเรามีเข้ามิติแบบนี้เราจะมีความสุข และข้อสุดท้ายนะครับ กิจกรรมยามว่างเป็นสิ่งจำเป็น คุณอย่าคิดว่าการดู Netflix เป็นสิ่งที่แย่ คุณอย่าคิดว่าการตีแบดเป็นสิ่งที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์ คือพวกงานอดิเรกเนี่ยทำได้ เพียงแต่ก็อย่าเยอะไป บางคนบอกเสร็จ อาจารย์นพดลบอก Netflix จำเป็น จัดไป 8 ชั่วโมงไม่นอน ก็เยอะไปนะครับ ก็เอาให้พอเหมาะพอสม แต่ว่าอย่ารู้สึกผิด ที่พูดแบบนี้ผมก็เคยเป็น แต่ก่อนเนี่ย เกือบจะหรือเป็นแล้วก็ไม่รู้นะ ที่เขาเรียกว่า workaholic อ่ะ คือหยุดปุ๊บ guilty เลย หยุดปุ๊บ guilty เลย แค่หยุดไปดูทีวีก็รู้สึกผิดแล้วว่างานมันรออยู่งานมันรออยู่ อันนี้เกินไป แล้วผมทำมาแล้วแล้วก็burnout มาแล้ว จังหวะ burnout มันไม่อยากทำอะไรเลยนะ สุขภาพทรุดโทรมคือแบบคือเซ็งเซ็งเลยอะ่ะคือแบบตื่นมาก็ไม่มีความสุขเลยอะ่ะแบบนั้นนะอย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอรีวิว 10 ข้อที่ได้จากหนังสือที่ชื่อว่าชีวิต Work Life Balance ไร้ที่แปลว่าไม่มีของคุณอันซอนมินนะครับ อันซองมิน ก็ ลองไปหาอ่านได้หนังสือแปลนะครับ เขาก็พูดถึง context หรือว่าบริบทของเกาหลีนะ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.